กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะพี่ๆนะวันนี้นะพี่นะ EP ที่216ค่ะของนารีพระเครื่องนะพี่นะวันนี้27เดือน1 2569นะพี่นะวันนี้น้องก็มีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมวันนี้50รายการพี่จุกอกจุกใจวันนี้พระหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะวันนี้น้องลงพระใหม่เลยอะวันนี้พระลงใหม่หมดเลยค่ะน้องนะอ่ะ วันนี้นะพี่นะรายการละ200บาทค่ะพี่รายการละ200บาทพร้อมส่งนะพี่นะพร้อมส่งไม่มีค่าเก็บปลายทางนะพี่นะส่งฟรีทุกรายการค่ะพี่ขามาค่ะพี่นะช่องทางการติดต่อของน้องนะพี่นะ0638824958นะพี่นะโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ขาวันนี้นะอ่ะโอ้ยเมื่อวานคือแบบ งัวเงียใช่ไหมวันนี้น้องสดใสมากเลยค่ะพี่ขาไม่ใช่เพราะอะไรนะน้องแบบตื่นมาได้ทำนู่นทำนี่เนาะแบบอ l เลอร์จีในร่างกายค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มให้พี่ๆเลยนะพี่นะมาเริ่มกันที่รายการที่1อ่ะพี่ รายการที่1นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพี่โหดูเนื้อสิพี่นะรายการนี้รายการที่1นะพี่นะ200บาทรวมส่งนะคะพี่ขา200บาทรวมส่งนะคะพี่อ่ะรายการที่1ค่ะ สวยสดงดงามนะพี่นะอันนี้รายการที่1อ่ะพี่รายการต่อมารายการที่2นะคะพี่นะรายการที่2นะคะนี่นะ รายการที่2ค่ะพี่เป็น ขุนแผนพายกุมารนะพี่นะ ปางอะไรเนี่ย ปางอะไรไม่รู้อ่ะพี่ รายการนี้รายการที่2ค่ะพี่รายการนี้รายการที่2นะคะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะคะพี่นะรายการนี้รายการที่2นะพี่นะชอบกันก็จัดกันไปนะพี่นะรายการต่อมารายการที่3ค่ะพี่รายการที่3นะคะพี่นะเป็นนี่ค่ะพี่ หลวงพ่อเงินค่ะพี่หลวงพ่อเงินนะพี่นะหล่อเดิมหล่อเก่าหล่อเดิมเลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆอย่างนี้นะพี่นะพร้อมกรอบพร้อมขึ้นขอให้พี่ๆทุกท่านเลยนะกรอบพร้อมขึ้นขอให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะรายการนี้รายการที่3นะพี่นะ น้องขอบอกกันนะคะว่าพระกรอบน้องไม่แกะถ่ายด้านในให้นะคะน้องถ่ายแต่ด้านนอกสภาพด้านนอกให้ดูนะพี่นะรายการนี้รายการที่3ค่ะรายการต่อมารายการที่4ค่ะพี่รายการที่4นะคะพี่นะเป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าเนื้อเดิมเนื้อนี่นะคะเนื้อดั้งเนื้อเดิมที่น้องได้มาเลยนะรายการนี้รายการที่4ค่ะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นถอยพี่ๆเช่นเดิมนะพี่นะรายการนี้รายการที่4ค่ะพี่ค่ะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่4ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่5ค่ะพี่รายการที่5นะคะอันนี้ สมเด็จเรือเจียวหรือเปล่าน้องไม่มั่นใจนะพี่นะอ่ะแต่ว่าองค์นี้นะพี่นะ สวยๆนะพี่นะ อ่ะเก่าเดิมดูเก่าดูแลเดิมนะพี่นะแลเก่าเดิมแล้วก็สวยงดงามนะพี่นะรายการนี้รายการที่5ค่ะพี่รายการนี้รายการที่5นะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่5ค่ะ ชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้จัดกันไปนะพี่นะรายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตค่ะพี่ล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ตรายการนี้รายการที่6ค่ะพี่ล็อกเก็ตนะคะหลวงพ่ออะไรเอ่ย <laughs> น้องไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะพี่นะอันนี้น้องได้มาเก่าเดิมเลยพี่นะดูกรอบนะพี่นะค่อนข้างเก่าค่อนข้างเดิมนะรายการนี้รายการที่6ค่ะพี่รายการนี้รายการที่6มีตะกรุดด้านหลัง1ดอกนะพี่นะมีตะกรุดด้านหลัง1ดอกนะพี่นะรายการนี้รายการที่6ค่ะพี่ค่ะรายการต่อมารายการที่7ค่ะพี่รายการที่7นะพี่นะเป็นสมเด็จค่ะพี่สมเด็จนะพี่นะพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่รายการนี้รายการที่7ค่ะพี่รายการนี้รายการที่7นะพี่นะสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ รายการนี้รายการที่7ค่ะพี่ชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่7ค่ะพี่รายการนี้รายการที่7ค่ะ นี่นะพี่นะดูเนื้อนะพี่นะสวยเก่าเดิมพี่รายการต่อมารายการที่8ค่ะพี่รายการที่8นะคะพี่นะนี่นะคะพระผง พระผงพายกุมารนะพี่นะ รายการนี้รายการที่8ค่ะพี่รายการนี้รายการที่8ด้านหลังเป็นพระปิดตานะพี่นะด้านหลังเป็นพระปิดตาค่ะพี่รายการนี้รายการที่8นะพี่นะรายการนี้รายการที่8ค่ะ รายการต่อมารายการที่9ค่ะพี่รายการที่9นี่นะพี่นะรายการที่9นี่ค่ะเป็นเนื้อ เนื้อว่านนะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่9ค่ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่9ค่ะพี่จะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่9ค่ะพี่รายการนี้รายการที่9นะคะพี่ขา รายการต่อมารายการที่10ค่ะพี่รายการที่10ค่ะพี่ขารายการที่10นะคะสมเด็จเกศชัยโยนะพี่นะ7ชั้นนะพี่นะสมเด็จเกศชัยโย7ชั้นนะพี่นะเนื้อเก่าเดิมอย่างนี้สวยๆเดิมๆอย่างนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่10ค่ะพี่รายการนี้รายการที่10นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้รายการที่10ค่ะรายการต่อมารายการที่11ค่ะพี่เป็นสมเด็จนะคะพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการนี้รายการที่11ค่ะพี่รายการนี้รายการที่11ดูเนื้อนะคะเก่าๆเดิมๆอย่างนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่11นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่11ค่ะ รายการต่อมารายการที่12ค่ะพี่เป็นล็อกเก็ตค่ะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยพี่นะล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยวัดโพสิตารามรายการนี้รายการที่12ค่ะพี่รายการนี้รายการที่12นะพี่นะมีข้างหลังเป็นตาปั๊มด้วยนะรายการนี้รายการที่12ค่ะพี่ค่ะ นี่นะพี่นะรายการต่อมารายการที่13ค่ะพี่รายการที่13นะพี่นะอันนี้นะพี่นะเป็นพระไม่ทราบที่นะพี่นะรายการนี้รายการที่13นะพี่นะสวยสดงดงามตามท้องพระโลงพระเรื่องพระ ทุกเรื่องทุกราวเลยพี่น้องก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดกับพี่เลยนะด้านหลังเป็นคราบสนิมเก่าๆเดิมๆอย่างนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่13ค่ะพี่รายการนี้รายการที่13นะคะพี่นะเดี๋ยวด้านข้างด้านอะไรนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็โทรหาน้องได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 ค่ะพี่รายการต่อมานะคะรายการที่14ค่ะพี่รายการที่14นะพี่นะอันนี้เลี่ยมเก่าเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณเลยนะพี่นะเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณพร้อมขึ้นคอรัก น้องบอกเลยนะคะ น้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะพี่นะ ไม่รู้ว่าหนักเพราะองค์พระหรือว่าหนักเพราะว่าเหล็กด้านข้างนะพี่นะ น้องบอกเลยนะมีน้ำหนักที่หนักมากเลยพี่นะ สวยสดงดงามอย่างนี้นะ รายการนี้รายการที่14ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่14นะอ่ะองค์ละ200บาทนะพี่นะพาราละ200บาทนะพี่นะ รายการนี้สวยสดงดงามนะพี่นะ รายการที่14ค่ะพี่ รายการที่14ด้านหลังเป็นขบเป็นเว้าลงนะพี่นะ เว้าลงตามองค์พระเลยนะพี่นะอ่ะรายการนี้รายการที่14ค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่15ค่ะพี่ รายการที่15นะพี่นะ รายการที่15นะพี่นะ เป็นนี่ค่ะ สมเด็จปกโพค่ะพี่ สมเด็จปกโพหลังเป็น เขาเรียกอะไรนะพระแม่ธรณีนะพี่นะ พระแม่ธรณีนะคะ หรือพระแม่คงคาอันนี้น้องไม่มั่นใจพระแม่คงคาเนาะอ่ะอันนี้พี่นะสวยสดงดงามเหมือนเดิมพี่อ่ะ นี่นะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่15ค่ะพี่รายการนี้รายการที่15ชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปค่ะพี่ค่ะรายการต่อมารายการที่16ค่ะพี่รายการที่16นะคะนี่ค่ะพี่เป็น หลวงพ่อสุดนะพี่นะปี17ค่ะพี่หลวงพ่อสุดปี17นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อสุดน้องบอกเลยนะคะว่าน้องไม่มาบ่อยไม่มานานนะนานๆทีมาครั้งนะพี่นะถ้าชอบองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่16ค่ะพี่รายการนี้รายการที่16ค่ะพี่ค่ะชอบองค์นี้จัดกันไปเลยนะพี่นะใครไวใครได้ใครรีบใครด่วนใครสายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958นะพี่นะรายการต่อมานะพี่นะรายการที่17ค่ะพี่รายการที่17นะคะหลวงพ่อพรหมค่ะพี่หลวงพ่อคมพรหมนะรายการที่17ค่ะพี่วัดช่องแคค่ะพี่รายการที่17นะ ด้านหลังนะพี่นะยันสวยงดงามขนาดนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่17ค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่17ดูด้านหน้าดูด้านข้างดูด้านหลังดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็โทรมาปิดน้องได้เลยนะคะถ้าใครแบบว่าสะดวกทักไลน์ก็ทักมาหาน้องได้เลยนะคะพรุ่งนี้น้องอาจจะ ไม่มีสัญญาณบ้างนะพี่นะพรุ่งนี้น้องอาจจะไม่มีสัญญาณบ้างนะแต่พี่ไม่ต้องนี่นะพี่นะน้องจะพยายามหาสัญญาณนะเพราะว่าพรุ่งนี้น้องออกต่างจังหวัดนะบอกไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนนะพี่นะไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้สิพี่นะลืม <laughs> บอกวันนี้ลืมอ่ะรายการต่อมาพี่รายการที่18ค่ะพี่รายการที่18เป็นสมเด็จนะคะพี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆเดิมๆอย่างเงี้ยพี่เอาชอบองค์นี้จัดองค์นี้ชอบองค์นี้เอาองค์นี้นะพี่นะเอาดูให้ชอบดูให้ใช่นอนไม่หลับน้องไม่รับประกันนะพี่นะชอบองค์ไหนต้องนอนต้องได้ต้องโดนนะพี่นะรายการนี้รายการที่18ค่ะพี่รายการนี้รายการที่18ค่ะพี่วันนี้น้องบอกเลยนะพี่นะน้องมาแบบใหม่แบบอารมณ์น้องดีอันเลิศดีดมากเลยน้องก็เลยแบบมาพากแบบเร็วๆบ้างเนาะวันไหนแบบไม่อารมณ์ไม่ดีก็จะพากแบบช้าๆพี่นะ เอาว่าอยู่ที่ตามอารมณ์ของคนขายพี่แม่ค้าอารมณ์ดีก็จะขายแบบขายดีนะขายดีขายดีพูดเก่งพูดนานนะแต่ว่าถ้าแม่ค้าแบบไม่อารมณ์ดีนะพี่นะบอกเลยนะพี่นะ โอ้โห อารมณ์นะพี่นะจากฟังจากเสียงก็รู้ว่าอารมณ์แบบบูดมาตั้งแต่เช้าเลยนะพี่นะรายการนี้รายการต่อมานะคะรายการที่19ค่ะพี่เป็นสมเด็จเช่นเดิมเนาะสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะรายการนี้รายการที่19นะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็กดโทรหาน้องได้เลยนะพี่นะเบอร์นะพี่นะอยู่ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะสายด่วนสายตรงหรือ add ไลน์มาหาน้องได้เลยนะถ้า add ไลน์มาน้องจะได้ส่งคลิปต่อไปให้พี่ๆดูได้เนาะรายการนี้รายการที่19นะพี่นะรายการนี้รายการที่19นะพี่นะรายการต่อมารายการที่20ค่ะพี่รายการที่20นะคะเป็นนี่ค่ะ พระพุทธขยันดีนะพี่นะน้องว่าน้องอ่านถูกนะ <laughs> พระพุทธขยันดีนะพี่นะอ่ะ โอ้โหชื่อแค่ชื่อ ก็ชนะขาดแล้วพี่ แปลว่ามีเก็บรักษาขยันทุกคนแน่นอนนะพี่นะมีเก็บรักษาขยันทุกคนแน่นอนนะพี่นะรายการนี้รายการที่20ค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่20นะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่20ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่21ค่ะพี่เป็นนี่ค่ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะอันนี้รุ่นอะไรเอ่ยรุ่นอะไรเอ่ยรุ่นพิมพ์กรรมการนะพี่นะรุ่นพิมพ์กรรมการสร้างขึ้นเมื่อปี2497นะพี่นะ2497นะพี่นะนี่นะคะด้านในสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ น้องบอกก่อนนะคะว่าใครไวใครได้ใครด่วนใครเอานะพี่นะ รายการนี้รายการที่21ค่ะรายการต่อมารายการที่22ค่ะพี่รายการที่22นะคะพี่นึงค่ะเป็นพระรอดใช่ไหม พระรอดลำพูนใช่ไหมพี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พระรอดพี่ เขาเรียกพระอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงพระรอดถูกแล้วพี่ พระรอดลำพูนนะพี่นะหรือเปล่าแต่พิมพ์เหมือนเลยนะพี่นะน้องไม่มั่นใจเหมือนกันนะพระรอดลำพูนละพี่รายการนี้รายการที่22นะคะพี่นะใส่กรอบเจวเวลรี่ล้อมเพชรสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะรายการนี้รายการที่22ค่ะพี่รายการนี้รายการที่22นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการต่อมารายการที่23ค่ะพี่รายการที่23นะพี่นะอ่ะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกับองค์นี้เหมือนเดิมพี่นะบอกเลยว่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็จัดกันไปองค์นั้นเลยพี่นะรายการนี้รายการที่23ค่ะพี่รายการนี้รายการที่23นะพี่นะ รายการต่อมารายการที่24ค่ะพี่รายการที่24นะคะนี่นะคะพี่เป็นสมเด็จโตนะคะสมเด็จพุทธอาจารย์โตนะพี่นะ องค์นี้นะพี่ด้านหลังนะคะเป็นบทสวดของท่านนะคะชินบัญชรนะพี่นะบทสวดชินบัญชรนะพี่นะครบทุกตัวอักษรเอกนี่ชัดทุกตัวอักษรในกล้องยังเห็นชัดขนาดนี้บอกเลยของจริงก็ชัดเจนนะพี่นะแต่ว่าบอกก่อนนะตัวจิ๋วตัวเล็กนักมากๆเลยนะพี่นะนี่นะพี่นะแต่ในกล้องมันจะเห็นชัดเพราะว่าเรา ใช้การซูมนะพี่นะจะได้เห็นชัดนะพี่นะรายการนี้นะคะ รายการนี้รายการที่24ค่ะพี่รายการนี้รายการที่24นะคะพี่นะรายการต่อมารายการที่25ค่ะพี่รายการที่25นะคะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่รายการนี้รายการที่25นะพี่นะเริ่มแล้วพี่เริ่มแล้วเริ่มเหนื่อยพี่เริ่มแล้วกลางคลิปเริ่มเหนื่อยแล้วพี่รายการนี้รายการที่25ค่ะพี่อ่ะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้สายด่วนสายตรงที่เบอร์ 0638824958นะพี่นะเบอร์นี้เบอร์เดียวสายด่วนสายตรงโทรหาน้องได้ตลอดเวลานะพี่นะอาจจะรับบ้างไม่รับบ้างแต่ว่าถ้าเห็นเบอร์โทรปุ๊บโทรกลับแน่นอนนะพี่นะพี่ๆท่านไหนฝากพระไว้อะไรพระไว้ก็มารีบเคลียร์ด้วยนะพี่นะรีบเคลียร์ให้น้องหน่อยนะพี่นะรายการต่อมารายการที่26ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่26นะพี่นะองค์นี้สวยสดงดงามพี่เก่าเดิมนะพี่นะเลี่ยมกรอบนี่เลี่ยมกรอบอย่างดีนะพี่นะ เลี่ยมกรอบอย่างดีเลย รายการนี้รายการที่26ค่ะพี่รายการนี้รายการที่26นะคะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปตรงนี้นะองค์นี้นะพี่นะพระไม่ทราบที่ไม่ทราบที่มานะพี่นะ รู้ที่มาพี่รู้ว่าน้องเอามาจากใครแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่า ชื่อพระอะไรอะพี่ <laughs> รายการนี้รายการที่26นะพี่นะรายการนี้รายการที่26นะพี่นะรายการต่อมารายการที่27ค่ะพี่รายการที่27นะคะนี่นะคะพี่ พักนาคปกของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะพักนาคปกของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะองค์ดำสวยงดงามขนาดนี้พี่นะรายการนี้รายการที่27ค่ะพี่รายการนี้รายการที่27นะพี่นะอ้าวสายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เช่นเดิมนะพี่นะเอาดูน้องบอกเลยนะว่าบางองค์บางนี่นะพี่นะน้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะถูกใจองค์ไหน ถูกชะตาองค์ไหนนะบางท่านนะโทรมาไม่ปิดไม่ทันเพื่อนนะพี่ก็มีนะพี่นะแต่บางทีน้องก็เอ็นดูเห็นใจเหมือนกันนะบางพี่บางท่านโทรมาแล้วแบบไม่ได้พระนะพี่นะรายการต่อมารายการที่28ค่ะพี่รายการที่28นะคะพี่นะเป็นหลวงปู่สุดค่ะพี่หลวงปู่สุด วัดกาหลงนะพี่นะวัดกาหลงนี่นะคะ สร้างขึ้นเมื่อปี 2521 ค่ะพี่สร้างขึ้นเมื่อปี 2521 นะพี่นะสวยๆงดงามขนาดนี้นะพี่นะ จัดได้จัดชอบได้ชอบลุยได้ลุย เขาเรียกปิดได้ปิดนะพี่นะจัดได้จัดชอบได้ชอบลุยได้ลุยปิดได้ปิดนะพี่นะองค์นี้รายการนี้รายการที่28ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่29ค่ะพี่รายการที่29นะคะพี่โหองค์นี้ก็สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะพี่นะรายการนี้รายการที่29ค่ะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอพร้อมให้พี่ๆบูชาทุกท่านเลยนะพี่นะถูกโฉลกองค์ไหนถูกชอบองค์ไหนนะคะหรือว่ายังไม่มีเก็บรักษาองค์ไหนก็หรือว่าอยากเก็บเพิ่มนะพี่นะก็ดูนะคะราคาเบาๆพาราเบาๆให้พี่เลือกหาเลือกชมกันเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่29ค่ะพี่รายการนี้รายการที่29ค่ะพี่ ด้านหลังนะพี่นะ รายการนี้รายการที่29ค่ะ นี่นะพี่นะ รายการต่อมารายการที่30ค่ะพี่รายการที่30นะพี่นะเป็นพระปิดตานะคะพี่นะพระปิดตาไม่ทราบที่นะพี่นะเป็นโหน้องบอกเลยนะคะใหญ่พี่ อลังการนะน้องบอกเลยอลังการนะพี่นะอลังการขึ้นมาทันทีเลยพี่นะรายการนี้นะคะ ตัวย่อของใครเอ่ย <laughs> รายการนี้นะคะนี่นะพี่นะรายการที่30ค่ะพี่รายการนี้รายการที่30นะคะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่30ค่ะพี่ขารายการต่อมารายการที่31ค่ะพี่ปิดตา ถักเชือกนะคะปิดตาถักเชือกพระไม่ทราบที่ไม่ทราบพระเกจิอาจารย์นะพี่นะรายการนี้รายการที่31ค่ะพี่รายการนี้รายการที่31นะไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิอาจารย์รายการนี้รายการที่31ค่ะรายการต่อมารายการที่32ค่ะพี่รายการที่32นะคะนี่นะคะนี่นะฤาษีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะวัดท่าซุงนะคะสร้างขึ้นเมื่อปี2511ค่ะพี่สร้างขึ้นเมื่อปี2511นะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็สนุกกับชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะดีนะพี่นะรายการนี้นะพี่นะรายการที่31 32ค่ะพี่รายการนี้รายการที่32นะพี่นะรายการนี้รายการที่32ค่ะพี่ค่ะรายการต่อมารายการที่33ค่ะพี่รายการที่33นะพี่นะรายการที่33นี่ค่ะพี่พระลีลาค่ะพี่นะพระลีลาไม่ขนุนนะคะรายการที่33ค่ะพี่ค่ะอ่ะ นี่ดูให้ชอบดีให้ใช่ถ้าชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการที่33พิมพ์2หน้าด้วยนะพี่นะพิมพ์2หน้าด้วยนะคะพี่นะรายการนี้รายการที่33ค่ะรายการต่อมารายการที่34ค่ะพี่เป็นนี่ค่ะพี่รายการที่34นะคะพี่นะคะองค์เทพค่ะพี่อันนี้สายมูสายอันนี้เลยนะสายอินโดเลยนะพี่นะองค์เทพพระพิฆเนศนะพี่นะขอเรื่องโชคลาภขอเรื่องน้องบอกเลยนะคะว่าใครมีพระพิฆเนศได้ไปบูชานะบอกเลยนะคะท่านนะคะน้องบอกเลยว่าน้องสัมผัสมากับตัวเนาะขอเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะเอาพูดตรงๆเลยเอาก็พูดตรงๆอ่ะก็พูดตรงๆอ่ะ ก็ขอเท่าไหร่ได้เท่านั้นอ่ะสำหรับที่องค์ที่น้องเคยสัมผัสมานะพี่นะ แต่ก็ทำแก้บนให้เขาให้ท่านด้วยนะพี่นะรายการนี้รายการที่34ค่ะพี่รายการนี้รายการที่34ค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่35ค่ะพี่รายการที่35นะพี่นะรายการที่35นะคะพุทโธน้อยของแม่ชีบุญเรือนค่ะพี่พุทโธน้อยของแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะดูเก่าดูเดิมขนาดนี้นะพี่นะเก่าเดิมขนาดนี้นะพี่นะพุทโธน้อยแม่ชีบุญเติมนะพี่นะรายการนี้รายการที่35ค่ะพี่รายการนี้รายการที่35ค่ะ นี่นะพี่นะ นี่ 35ถูกแล้วพี่ รายการนี้รายการที่35ค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่36ค่ะพี่ รายการที่36นะคะองค์นี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ บ้านมีดีนะพี่นะ บ้านมีดีนะ ยันสองสีนะพี่นะ ยันสองสีไหมยันสองสีนะพี่นะ ชอบองค์นี้นะพี่นะ เป็นล็อกเก็ตนะพี่นะ ล็อกเก็ตนะ อันนี้นะพี่นะ สวยสดงดงามพี่ รายการนี้รายการที่36ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่36นะ ชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็เอาเลยพี่จัดองค์นี้ไปเลยนะรายการต่อมารายการที่37ค่ะพี่ รายการที่37นะพี่นะองค์นี้นะคะพี่สวยงดสดงดงามเหมือนเดิมเนาะ รายการนี้รายการที่37ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่37นะคะพี่ขา นี่ สวยค่ะสวยพี่ขา รายการต่อมารายการที่39ค่ะพี่ รายการที่39นะคะองค์นี้พระปิดตานะคะพี่นะ พระปิดตาเนื้อว่านนะพี่นะ ของหลวงปู่แก้วนะพี่นะ วัดกลางบางแก้วนะพี่นะ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ หลังแบบนะพี่นะ เป็นพระเนื้อว่านนะพี่นะ รายการนี้รายการที่38ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่38นะคะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้ค่ะพี่นะ รายการต่อมารายการที่39ค่ะพี่ รายการที่39ค่ะพี่ รายการที่39นี้นะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อ แผ่ว นี่นะพี่นะ วัดลางหมันนะพี่นะ วัดลางหมันนะพี่นะ สร้างขึ้นเมื่อปี 2566 นะคะ รุ่นพิเศษครบ100ปีค่ะพี่ รุ่นพิเศษครบ100ปีนะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปดังนี้นะคะ รายการที่39ค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่40ค่ะพี่ รายการที่40รายการที่40แล้วนะพี่นะชอบองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะคะ อันนี้ก็หลวงพ่อแพ้วหลวงปู่แพ้วนะพี่นะ วัดลางหมันนะพี่นะรุ่นคงกระพัน100ปีนะพี่นะ รุ่นพิเศษนะพี่ จังหวัดนครปฐมนะพี่นะ จังหวัดนครปฐมนะพี่นะ รายการนี้รายการที่40ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่40รายการที่40ค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่41ค่ะพี่ รายการที่41หลวงปู่บุญหลงนะพี่นะ หลวงปู่บุญหลงรายการที่41ค่ะพี่ จังหวัดฉะเชิงเทรารายการที่41นะคะ สร้างขึ้นเมื่อปี 2537นะพี่นะ สร้างขึ้นเมื่อปี 2537นะพี่นะ ในงานฝังลูกมินินะพี่นะ รายการนี้รายการที่41ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่41นะ เหรียญเก่าเหรียญเดิมเหรียญดูขังดูไอ้นี่มากเลยพี่นะ รายการนี้รายการที่41ค่ะ รายการต่อมารายการที่42ค่ะพี่ รายการที่42นะคะ นี่ค่ะ เป็นสมเด็จนะคะ เป็นสมเด็จนะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ เนื้อเก่าเดิมขนาดนี้นะพี่นะ สวยๆเดิมๆเนื้ออันนี้นะ หยิบมาจากมือเจ้าของได้เลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่42ค่ะพี่รายการนี้รายการที่42นะคะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่42ค่ะรายการต่อมารายการที่43ค่ะพี่รายการที่43นะพี่นะก็ชอบองค์นี้อีกองค์นึงชอบองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้เหมือนกันนะพี่นะชอบองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะคะพี่นะอันนี้รูปหล่อนะคะหล่อเก่าหล่อเดิมหล่อโบราณนะพี่นะหล่อเก่าหล่อเดิมหล่อโบราณเลยพี่นะรอนี่แต่ว่านี่ คือมันมาแบบไม่เห็นหลวงพ่อแล้วอะไม่มีชื่อแล้วอะพี่อาจจะมีแหละแต่ว่าดูยากอะพี่ ดูยากเลยอะเนี้ยน้องได้มาน้องก็งงกันว่าน้องได้มายังไง อ่ะรายการนี้รายการที่44ค่ะพี่ อีกก่อนนะ รายการที่43ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่44ค่ะพี่รายการที่44นะคะพี่นะเป็นนี่ค่ะพี่หลวงปู่ทวดนะคะเป็นเนื้อโลหะหลวงปู่ทวดค่ะพี่รายการนี้รายการที่44นะคะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่44ค่ะพี่รายการนี้รายการที่44นะคะพี่ขานะชอบองค์นี้ด้านข้างด้านมุมด้านอะไรดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะแล้วก็จัดกันไปนะพี่นะรายการนี้รายการที่44ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่45ค่ะพี่รายการต่อมานะคะรายการที่45ค่ะ รายการที่45นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ รายการที่45ค่ะพี่อาจจะชอบองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะใครไวใครได้ใครด่วนใครรีบนะพี่นะจัดกันไปเลยนะคะคนละองค์สององค์นะพี่นะช่วยน้องหน่อยอุดหนุนน้องหน่อยนิดนึงนะพี่นะคนละองค์ก็ยังดีนะพี่นะรายการนี้รายการที่45ค่ะพี่ขา รายการนี้รายการที่45นะคะน้องขออย่างเดียวเลยปิดพร้อมปิดได้แต่อย่าปิดองค์เดียวกันได้ไหมได้ไหมขอได้ไหมไม่ได้นะบางทีก็ ใครชอบใครชอบมันชอบเหมือนกันก็แล้วแต่บุญวาสนานะใครใครไหวใครได้แล้วกันนะพี่นะรายการนี้รายการที่45ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่46ค่ะพี่อันนี้หลวงพ่อพานะคะรุ่นเจริญพรนะพี่นะหลวงพ่อพาเจริญพรนะพี่นะจังหวัดระยองนะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี 2558ค่ะพี่สร้างขึ้นเมื่อปี 2558นะพี่นะหลวงพ่อพาเหรียญที่ระลึกงานกฐินนะพี่นะเหรียญที่ระลึกงานกฐินนะพี่นะละชอบองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่46ค่ะพี่รายการนี้รายการที่46ค่ะรายการต่อมารายการที่47ค่ะพี่รายการที่47นะคะ5พระพุทธองค์นะพี่นะ5พระพุทธองค์รายการนี้นะคะรายการที่47ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่47ค่ะพี่5พระพุทธองค์เนาะชอบด้านนี้นะเหรียญแบบนี้นะเนื้อชิ้นสวยๆอย่างนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่47ค่ะรายการต่อมารายการที่48ค่ะพี่รายการที่48นะพี่นะอันนี้นะพี่นะ พระซุ้มกอค่ะพี่พระซุ้มกอลำพูนเลยนะพี่นะพระซุ้มกอลำพูนนะรายการนี้รายการที่48ค่ะพี่รายการนี้รายการที่48ก็ชอบองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่48ค่ะรายการต่อมารายการที่49นะพี่นะรายการที่49ชอบองค์นี้พระปิดตาพี่นะเนื้อดินเก่าๆเดิมๆอย่างนี้นะพี่นะพระปิดตาเนื้อดินเก่าๆเดิมๆอย่างนี้ก็จัดกันไปองค์นี้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่49ค่ะพี่รายการนี้รายการที่49ค่ะรายการสุดท้ายค่ะรายการที่50ค่ะพี่รายการที่50นะคะนี่นะพี่นะสวยสดงดงามขนาดนี้นะพี่นะนี่นะพี่นะเป็นผ้ายันนะพี่นะผ้ายันของหลวงปู่ ไม่น้องไม่ทราบอะ มันเป็นผ้ายันอย่างเงี้ยน้องได้มาเป็นอย่างนี้เลย มันแกะไม่ได้ด้วยประเด็น <laughs> รายการนี้รายการที่50นะพี่นะถ้าใครชอบใครถูกใจก็จัดกันไปนะพี่นะรายการนี้รายการที่50ค่ะพี่นะวันนี้น้องก็มีพายพี่ๆเลือกหาเลือกชมนะคะ50รายการนะคะพี่นะโอ้โหบอกเลยนะจุกอกจุกใจพี่ๆแน่นอนนะพี่นะต้องโดนพี่สักองค์อ่ะน้องว่าวันนี้ต้องโดนพี่สักองค์เลยอ่ะพี่ๆ50รายการแล้วอ่ะน้องจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะต้องโดนพี่สักองค์แล้วพี่นะถูกใจองค์ไหนหรือว่าถูกใจองค์ไหนขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะพี่นะโทรได้ add ไลน์ได้เนาะ นี่ add ได้เนี่ยสแกน QR code ก็ได้นะแต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตอนนี้ QR code ไปถึงไหนแล้วพอดูยับเยินเหลือเกินนะหรือว่าโทรมาเลยค่ะพี่ 0638824958 นะโทรได้หรือว่า add เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะวันนี้น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ